ล่าวว่ามีอุปการะมาก จะกล่าวไปใหญ่ถึงการจัดแจงด้วยกายด้วยวาจาเรา เพราะเหตุนั้นแหละจุนทะเธอทั้งหลายควรมีจิต คิดให้เกิดขึ้นว่าชนเหล่าอื่นจักเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกัน ในข้อนี้เราทั้งหลายจักเป็นผู้ไม่เบียดเบียนกันนี้ชื่อว่าเป็นสันเลขธรรม ชนเหล่าอื่นจักเป็นผู้ ฆ่าสัตว์ในข้อนี้เราจักเป็นผู้งดเว้นขาดจากการฆ่าสัตว์เป็นต้นตลอดถึงการละความเห็นผิด ด้วยปัญญาญาณ นี้จัดเป็นสันเลขธรรม พระพุทธองค์ยังตรัสแก่ท่านพระจุนทะว่าดูก่อนจุนทะ เปรียบเหมือนทางที่ไม่ราบเรียบ ก็ต้องมีทางอื่นราบเรียบไว้สำหรับหลีกทางที่ไม่ราบเรียบนั้น อันหนึ่งเปรียบเหมือนท่าที่ไม่ราบเรียบก็ต้องมีท่าที่ราบเรียบไว้สำหรับหลีกท่าที่ไม่ราบเรียบนั้น ความไม่เบียดเบียนก็ฉะนั้นเหมือนกันแล มีไว้สำหรับหลีกเลี่ยงบุคคลผู้เบียดเบียน อันนี้เป็นสันเลขธรรมนะสันเลขธรรมธรรมเป็นเครื่องขัดเกลา การได้ฌาน การได้ฌานมีปฐมฌานทุติยฌานตติยฌาน จนถึง จนถึงอรูปฌานนี้ไม่จัดเป็นสาเป็นสันเลขธรรม เพราะเราเป็นผู้ได้ฌาน เรื่องเหล่านี้ใน อรรถกถา ท่านได้แสดงอำนาจของสันเลขธรรม ว่าคนได้ฌานเป็นผู้หยิ่งด้วยมานะว่าเราได้ฌาน มานะตัวนี้ท่านเรียกว่าอธิมานะนะ แปลว่ามานะยิ่ง เมื่อมันเกิดขึ้นจะไม่เกิดขึ้นแก่คนทั่วไปนะมันเกิดขึ้นแก่บุคคลผู้ได้ฌาน ว่าเราเป็นคนได้ฌานมันมีเรานะเราได้ฌานฟังให้ดีนะ ที่ว่าพระองค์ไม่จัดว่าเป็นสันเลขธรรมเพราะว่าไม่มีมานะ อธิมานะ เกิดขึ้นในจิตใจ แต่มานะอันนี้จะไม่เกิดขึ้นแก่พระอริยสาวกทั้งหลาย เพราะท่านอธิบายว่าอธิมานะนี้ ว่าเราเป็นพระสกทาคามีจะไม่เกิดแก่พระโสดาบัน อธิมานะว่าเราเป็นพระอนาคามีจะไม่เกิดแก่พระสกทาคามี มานะว่า เราเป็นพระอรหันต์จะไม่เกิดแก่อนาคามีแต่จะเกิดเฉพาะ การกบุคคลเท่านั้น เอ้ยคำว่าการกบุคคลคือใครนะ การกบุคคลคือบุคคลผู้ปฏิญญาณตนนะปฏิญญาณตนว่าเป็นเท่านั้น คือพระอริยเจ้านะท่านไม่ ท่านไม่โอ้อวด ไม่โอ้อวดคุณธรรมที่ตนมีอยู่ แม้ถามสนทนากันท่านได้เป็นพระโสดาบันหรือ เป็นพระสกทาคามีหรือเป็นพระอนาคามีหรือหรือเป็นพระอรหันต์ ท่านจะหลีกเลี่ยงพูดไปเสียทางอื่นท่านจะไม่แสดงคุณวิเศษที่ไม่มีในตน ไม่เหมือนบุคคลผู้มีมานะยิ่ง ถือตนจัดว่าอาตมานี้ได้ฌานนะโยม จะเข้านิโรธสมาบัตินี่ ถ้าเป็นพระเจ้าพระสงฆ์พูดอย่างนี้เขาเรียกว่าอาตมานี่เป็นพระอรหันต์นะโยม สิ้นกิเลสวันนั้นเดือนนั้น คนที่พูดไม่ใช่พระนะโยมนะ คนที่พูดไม่ใช่พระ คือเหตุที่บอกว่าปฏิญาณตนต่อสาธารณชน คนคนนั้นเรียกว่าอธิมานิกะนี่ในในพระอรรถกถาจารย์ท่านแสดงไว้ พออ้าปากพูดอวดอ้างคุณวิเศษของตนเองว่าอาตมานี้เป็นพระอรหันต์สิ้นกิเลสวันนั้นเดือนนั้น อาบัติ อาบัติย่อมเข้าถึงแก่บุคคลผู้อ้าปากที่ปฏิญาณตนในวันนั้นแหละ คือขาดจากความเป็นพระ ไอ้คนที่เป็นพระท่านไม่พูด คนที่พูดคือคนที่ไม่ใช่พระ แต่ญาติโยมส่วนมากก็ ไม่เข้าใจโอ้พระอรหันต์ของพวกเราองค์นั้นพระอรหันต์องค์นี้ อาตมาก็นึกแปลกใจเหมือนกันว่าญาติโยมปุถุชน เขียนหนังสือว่าพระอริยบุคคลองค์นั้นพระอรหันต์รูปนี้เอ๊ะมันมัน รู้สึกว่ามันไปโต้แย้งคัดค้านคำสอน ในคัมภีร์อภิธรรมวิภาวณีท่านแสดงไว้เลยว่า จิตของปุถุชนย่อมไม่รู้จิตของพระอริยบุคคล แม้จิตของพระโสดาบันย่อมไม่รู้จิตของพระสกทาคามี จิตของพระสกทาคามีย่อมไม่รู้จิตของพระอนาคามี จิตของพระอนาคามีย่อมไม่รู้จิตของพระอรหันต์ แต่พระอริยบุคคลชั้นสูงย่อมรู้จิตของพระอริยบุคคลเบื้องต่ำอันนี้เป็นธรรมเนียมของ ของ อริยธรรมหรือเป็นปัจจตังนะเป็นคุณธรรมที่ โลกุตตรธรรมที่บุคคลพึงรู้ถึงกัน เพราะฉะนั้นคนที่กล่าวโอ้อวดอ้างวาทะว่าตนเป็นพระโสดาเป็นพระสกทาคามีเป็นพระอนาคามีและเป็นพระอรหันต์นี้ คนคนนั้นย่อมขาดจากความเป็นภิกษุ ว่าเราเป็นพระอรหันต์เนี่ย ผู้ข่มกิเลส ไว้ด้วยการเจริญสมถะ หรือด้วยอำนาจของการเจริญวิปัสสนา หรือผู้ผู้ปรารภการเจริญวิปัสสนาแล้วขมักเขม้นเป็นนิจ เอาใจใส่ อันที่จริง กาลกบุคคลนั้น เมื่อไม่เห็นการฟุ้งขึ้นแห่งกิเลสที่ข่มไว้ด้วยสมถะ หรือที่ข่มไว้ด้วยได้ด้วยวิปัสสนา อธิกมานะคือความ เย่อหยิ่งการถือตัวว่าเราเป็นโสดาบ้างเป็นพระสกทาคามีบ้างเป็นพระอนาคามีบ้าง เป็นพระอรหันต์บ้างเกิดขึ้นดังนี้ อันนี้ก็จัดเป็นมานะ มานะตัวนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันครอบงำแล้วจะไม่จัดเป็นสันเลขธรรม นะไม่เป็นสันเลขธรรม เพราะฉะนั้นพระเถระ พระเถระ ท่านนี้เป็นพระอรหันต์ชื่อว่าธรรมทินนะเถระแต่ว่าท่านอาศัยอยู่ที่ตลังคะติสสบรรพต ที่เมืองลังกานะ ในคัมภีร์พระตถกถาท่านได้เตือนลูกศิษย์ของท่าน เรื่องมันก็มีอยู่ว่าเรื่องของมานะเนี่ยท่านเปรียบเทียบ ว่าไม่เป็นสันเลขธรรมที่มันเกิดขึ้นในจิตใจ แม้เราปฏิบัติวิปัสสนานี่แหละ แต่ว่าเราได้ญาณนั้นเราได้ญาณนี้มันก็ไม่เป็นสันเลขธรรมล่ะเพราะว่าไอ้ตัวกิเลสตัวนี้มันเป็น ตัวครอบงำว่าเราเป็นเห็นไหม มันไม่ได้ถอนมานะตัวเป็นอัสมิมานะมันไม่ได้ถอนออก ไอ้ที่ถ้าเกิดว่าเป็นวิปัสสนาจริงๆมันก็เป็นสันเลขธรรมเพราะปรารถนาความพ้นทุกข์ ฉะนั้นพระธรรมทินเถระท่านจึงเตือนลูกศิษย์ทั้งหลายว่าภิกษุทั้งหลาย ได้ตั้งตนอยู่ในโอวาทของพระเถระ อุปสมบทแล้วไม่นานเลยก็ได้พากันบรรลุคุณวิเศษ ภิกษุสงฆ์ชาวติสสมหาวิหาร ได้ทราบพฤติกรรมนั้นแล้ว ลวงความเห็นว่าพระเถระนี้ประกอบเรื่องที่ไม่ที่เป็นไปไม่ได้ เพราะอะไร ท่านทั้งหลายจงนำเอาพระเถระมาเนี่ย ตอนนี้แหละปุถุชนจะไปสอบพระอรหันต์ล่ะนะ ภิกษุผู้เป็นปุถุชนก็เป็นผู้มานะ แต่เห็นพระอรหันต์ท่านปฏิบัติตน เนี่ยปุถุชนย่อมไม่รู้จิตของพระอรหันต์พระธรรมทินนะเถระ ว่าภิกษุที่เป็นฝ่ายติสสมหาวิหารจึงได้กล่าว กล่าวว่าพฤติกรรมของพระธรรมทินนะเถระนี้ เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ท่านทั้งหลายจงไปบอกพระเถระมาสอบสวนทีนะ จึงส่งสมณทูตไปหลายรูป ภิกษุเหล่านั้นไปถึงสำนักของพระธรรมทินนะเถระแล้ว ก็กราบเรียนเรื่องทั้งหลายที่พระ ภิกษุสงฆ์ชาวติสสมหาวิหารให้พระธรรมทินนะเถระได้ทราบ ว่าท่านทั้งหลายกล่าวว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญ ท่านทั้งหลายจงแสวงหาตน จะแสวงหาตนหรือจะแสวงหาคนอื่น นี่ ภิกษุทั้งหลายก็กราบ เรียนพระเถระว่าข้าแต่ท่านสัตบุรุษ เราทั้งหลายย่อมแสวงหาตน พระเถระนั้นได้ให้กรรมฐานแก่ภิกษุเหล่านั้นที่เป็นทูต ภิกษุเหล่านั้นได้เจริญพระกรรมฐานตามที่พระธรรมทินเถระได้ให้ ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ทุกรูป ภิกษุสงฆ์จึงได้ส่งภิกษุจำนวนอื่นไปอีก ส่งไปถึงสองครั้งสามครั้งก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เหมือนกันหมด เพราะไปอยู่กับสำนักของพระอรหันต์ ต่อมาพระสงฆ์ติสสมหาวิหารเห็นว่าพระที่ไปแล้วทำไมน้อไม่กลับมา จึงส่งพระภิกษุผู้เฒ่าเรียกว่าหลวงตาไปอีกรูปหนึ่งไป หลวงตานี้คงจะเป็นนักเลงสักนิดหนึ่งนะ หลวงตานั้นก็ไปตามคำส่งของพระติสสมหาวิหารคือเป็นคณะสงฆ์ที่อยู่ติสสมหาวิหาร พอส่งไปแล้วก็บอกว่า ไปพูดกับพระธรรมทินเถระบางทีเนี่ยพระเจ้าพระสงฆ์เนี่ยไม่เคารพใน วัดปฏิปทาว่าตนเองเป็นผู้บวชก่อนบวชหลังไม่รู้เรื่อง จึงไปหาพระอรหันต์ได้กล่าววาทะอันไม่เหมาะสมว่าข้าแต่ท่านธรรมทินเถระ ภิกษุสงฆ์สำนักติสสมหาวิหาร ส่งพระมาที่สำนักของท่านถึงสามครั้งแล้วแต่ท่านเองไม่ทำการความเคารพในคำสั่งของสงฆ์และก็ไม่มาไม่ไปตามคำสั่ง พระธรรมทินเถระตอบว่านี่อะไรกันหรือหลวงตา แล้วให้หลวงตานั้นรับเอาบาตรและจีวรโดยไม่ต้องเข้าไปในศาลาเลยออกไปทันทีในขณะนั้นเอง คือพระอรหันต์โยมพูดก็พูดไปนะ หลวงตาแกไม่รู้เรื่อง พระผู้เฒ่าเนี่ยบวชเพื่อแก นี่ในสมัยพุทธในสมัย พุทธปรินิพพานไปแล้วไม่นาน ในเกาะลังกาในอรรถกถาท่านแสดงไว้ว่า พระธรรมทินเถระท่านได้แวะไปยัง นางกะวิหาร นะ นางกะวิหารเนี่ยแปลว่าไปพักอยู่ในระหว่างทางไม่นานนะก็เรียกว่า และในหังกนวิหารนั้นมีพระมหาเถระรูปหนึ่ง มีพรรษาอยู่หกสิบพรรษาแล้ว คือฌานมันสงบมานาน ท่านได้ฌานมาหกสิบพรรษาแล้ว ท่านสำคัญตนเองว่าเป็นพระอรหันต์ และก็มานะว่าเรานี่เป็นพระอรหันต์จริงๆ ภิกษุสำคัญตนเองเป็นพระอรหันต์อย่างนี้ไม่ขาดจากความเป็นพระนะครับแต่เป็นไปด้วยอำนาจของมานะเพราะว่าตนสำคัญว่าได้บรรลุจริง พระธรรมทินนเถระก็เข้าไปหาท่านและก็ไหว้ท่าน พระเถระนั้นก็ได้ทำการปฏิสันถานพระเถระก็ได้เรียนถามคุณธรรมที่พระมหาเถระที่ได้บรรลุ พระเถระจึงกล่าวว่า ท่านธรรมทินนะครับ กิจแห่งบรรพชิตของกับผมเนี่ยได้ทำสำเร็จมานานแล้ว บัดนี้ผมก็พรรษาล่วงไปแล้วหกสิบ ส่วนท่านธรรมทินนะเถระซึ่งเป็นพระอรหันต์ก็ได้กราบเรียนด้วยความอ่อนน้อมว่า ท่านครับ ท่านยังใช้ฤทธิ์ที่มีอยู่บ้างหรือไม่ครับ พระเถระก็ตอบก็ตอบพระธรรมทินนะว่ายังใช้อยู่ครับ ท่านมหาเถระผู้เป็นพระอรหันต์ธรรมทินนะเถระก็กล่าวว่าดีแล้วครับขอนิมนต์ให้ ท่านเนรมิตช้างกำลังเดินมาประจันหน้าใต้เท้าหน่อยครับขอให้มาเนรมิตช้างให้ดูหน่อย พระเถระก็รับคำนิมนต์แล้วก็เลยเนรมิตช้างเชือกใหญ่ขาวเผือกนะช้างเผือกเลยพองเลย กำลังเดินเข้ามาด้วยลักษณะเจ็ดประการตกมันแก่งหางสอดงวงเข้าปากเริ่มประจันหน้าคล้ายกับจะเอางาทั้งสองแทงท่านพระเถระ พระเถระผู้มีฌานมานานถึงหกสิบ